One, two, three, come on!
สนุกสนานมากอย่างแน่นอน เดี๋ยวอ๋องจะอธิบายให้ฟังก่อนนี่นะครับ เรามีรูเล็ตแบบนี้ แล้วก็มีเกมวางอยู่มากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณคิมอูซอกเนี่ยนะครับ หมุนรูเล็ตก่อน เลือกมา 3 เกม จากนั้นจะมีเวลาให้ 99 วินาที ทำภารกิจ 3 อย่าง 3 เกมนั้นให้ทันเวลา 99 วิ ถ้าเกิดทัน เราก็จะปรบมือให้ เราก็จะยิ้มให้ แต่ถ้าเกิดไม่ทัน จะต้องมีบทลงโทษอย่างโหดร้ายแน่นอน เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับ ก็หวังใจไว้ว่าคุณอูซอกจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนนะจ๊ะครับ ขอเชิญคุณคิมอูซอกอีกครั้งหนึ่ง
와우.
เราจะมาเล่นเกมกันครับ
와우.
ว้าว
게임을 시작해볼 건데 요.
게임.
Yeah เล่นเกม you know
게임하는 거예요.
아, 아주 좋아요.
ชอบมากเลยครับ
<laughs> ชอบมากเลยนะครับ ไม่ต้องตกอกตกใจไปว่าทำไมเกมมันเยอะขนาดนี้
지금 보면 소품이 정말 많은데 놀라지 않으셨으면 좋겠어 요.
네, 안 놀랍니다.
ไม่ตกใจเลย
อันนี้ไม่ตกใจเลย แสดงว่าคุณเคยเล่นมาหมดแล้วเหรอครับตรงนี้
다 해 보신 게임인 거예요?
아, 그 아이돌 하다 보면 어마어마한 일들이 많이 오기 때문에.
คือเวลาผมเป็นไอดอลผมทำงานกิจกรรมอย่างเงี้ยผมก็ลองเกมมาหลากหลายเกมแล้ว
นี่ บอกเลย พี่เขาขิงจ้า พี่ดูก่อนกติกานะคือ
일단
เดี๋ยวคุณจะต้องหมุนรูเล็ตเลือกมา 3 จากเกมตรงนี้
룰 렛을 돌려서 세 개의 게임을 고르셔야 되는 데
오 케이, 오 케이, 오 케이, 오케이.
คุณจะต้องฟังผมอธิบายก่อนว่าแต่ละเกมมีอะไรบ้าง
일 단 게임이 뭐뭐 있는지 하나씩 다 설명해 드려도 될까요?
อย่างแรกครับ
네, 알 겠습니 다.
ได้เลย
วาดภาพตามประโยคที่บอกวาดเสร็จแล้วให้นีอาทุกคนทาย ถ้าเกิดทายถูกครบ 3 คุณผ่าน
그림 그리는 게 있는데 그냥 그림을 그리는 게 아니라 문장이 준비가 되어 있을 거예요. 그리시고 우리 니아분들이 맞추셔야지만
Yeah.
통과입니다.
So easy.
So easy.
Oh my god. So easy. คุณพี่เขาขิงจ้า
네, 지켜볼게 요.
No จ้า
Next นี่คุณรู้
보시 면은
Do you know it?
뭔지 아시죠?
Yes. เดาะลูกแจกีนี้ให้ครบ 5 ครั้งติดกัน
제기차기를 5번 연속으로.
Easy. Impossible.
<laughs> Why ทำไมล่ะ
왜 불가능해요?
못해요.
아니 ทำไม่เป็น
เอาทำไม่เป็นเหรอ งั้นขอให้ได้อันนี้สิ
그러면 제 기차기가 꼭 걸렸으면 좋겠네요.
Yes, so Hard.
โอเค next คุณจะต้องเรียงแครอทนี้ขึ้นมาครับ
자, 당근을 쭉 이렇게 세운 다음에
เรียงขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
이후 에
คุณต้องฟัน อย่างนี้
밑에 거부터 쳐서 하나씩 빼야 돼요.
ฟันตั้งแต่อันล่างขึ้นมาจนถึงด้านบน
밑에 거 부 터.
So easy.
เนี่ยแม้แต่ฟันแครอทที่ออกว่ายากที่สุดแล้ว เขายังบอกว่า so easy
MC님은 이거 보고 아, 이거 진짜 어렵다라고 했는데 우석님은 너무 쉽다고
โอเค
So easy.
하시니까
เดี๋ยวรอดู
이따가 지켜볼게요 라고.
Okay.
Next
다음은
คุณจะต้องเดาะลูกบอลนี้ด้วยหัวหรือหน้าอกของคุณติดกัน 5 ครั้ง
머리 또는 가슴 쪽으로 해가지고 5번 연속으로 떨어뜨리지 않고.
Easy Easy
So hard.
<laughs> งั้นขอให้ได้เกมนี้
그럼 이거 꼭 걸렸으면 좋겠네요.
ต่อไปครับ
다음은
ขวดครับ
물병 던지기.
ทีเดียวเลย
한 번에 바로
โยนขวดให้มันตั้งอยู่ที่พื้นเนี่ยทีเดียว
딱 세워 주시면 될 것 같아요.
So easy.
โอเค ลูกโป่งบอลลูน
So easy.
เว้ฟังก่อนฟัง
잠시만 요. 그냥 보는 게 아니에요.
Okay.
พี่เขาก็คือ easy ตลอด
계속 easy 하시니까
ทางเราก็เขินเลยมาโอ้ง่ายกันหมดเลยเนี่ยนะครับ
어려 운 게임 준비했는데
เป่าลูกโป่งเสร็จมัดหนังยางแล้วเอา
불고 묶으시고
นั่งทับให้แตก
앉아서 터뜨리셔야 돼요.
3 ลูก
So easy.
세 개.
Yeah, 세 개, 오케이.
3 ลูก easy อีกแล้วเหรอ
오 케 이.
오 케이, easy.
진짜 easy 예요? 네.
Easy.
นี่อันนี้ใครเคยดู Squid Game บ้าง
Oh, Squid Game.
네, 오늘 게임 보셨으 면 아실 텐데 게임 뭔지.
Squid Game
So easy.
Easy.
3แผ่นให้พลิกให้ได้
세 개를 이렇게 넘겨야 되는데 괜찮으시겠어요?
Okay, so easy.
โอเค โอเค the last one
마 지막은
Okay.
basketball
농구예요.
you ต้องเอาอันนี้คาดหัว you ไว้
우석 씨가 이거를 이제 머리띠를 착용을 하시고
โอเค แล้ว I
MC님이
จะเป็นคนโยนอันนี้เข้ากับหัว you
던져 드릴 건 데
3ลูก
세 개를 받아주셔야 돼요.
So easy.
โอเค I สัญญาว่า I จะโยนแรงๆ
진짜 세게 던져줄 거를 약속하시네요.
Okay.
โอเค มา
네, 그럼
เลือกกันครับ
룰렛 한번 돌려볼까요? 잠시만요.
คุณอูซอกต้องหมุนรูเล็ตนะ ได้เกมไหนเล่นเกมนั้น ถ้าเกิดได้ซ้ำข้ามเอาใหม่นะครับ
똑같은 게 나 오면은 한 번 더 돌리셔야 되고.
Are you ready?
Okay, let's go.
준 비.
I'm ready.
Okay, go. One. เกมอะไรครับ เกมอะไรอยากเล่นเกมอะไร
첫 번째 게임 어떤 게 임일까요?
อ่ะ You
Yeah, Squid Game.
딱지, 개딱지.
Squid
ตักจี Squid Game
I don't know why it's okay. Yeah.
두 개.
What?
우석 씨.
So what?
You double นะ you ต้องหมุนนะ
아까 막 손으로 막 봤는 데.
No, no.
L L
ลมมันพัด
อ๋อ
L.
ลมมันพัด
ลมมันพัดแรง
바람이 세게 불어서.
ได้ตักจีไปแล้วอันหนึ่งอยากได้อะไรอีกครับ
자, 첫 번째 게 임은 일단 딱지 게임이고.
อะไรนะ บอลอยากได้บอล
Stop.
우리 팬분들 은
แครอทอยากได้ไหมแครอท
네?
อยากได้เนาะอยากได้ที่สุด
공 네, 제기
โอเค next
자, 다음 거 바로 골라볼까
Yeah.
go
요?
เชิญครับ
공 트래핑만 나오지 마라.
Yes
ไม่อยากได้ดอกบอล
ลุ้นกันลุ้นกัน
볼게요.
ลุ้นกัน ได้แก่ดอกลูกไก่จ้า
제 나와버렸어요.
สามารถไหม
가능하죠?
참
สามารถไหม
가능하실까요?
모르겠어요.
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขาขาเจ็บวันนี้อยู่ขาเจ็บหรือเปล่าวันนี้
다리가 조 금 아프신 걸 MC분이 들어가지고 읽었는 데
어,
เล่นได้ไหม
맞아요.
ใช่ครับเจ็บ
맞아 요.
ใช่เลยครับเจ็บ
เนี่ย
맞아요.
พอพูดอย่างเงี้ยเลยไม่รู้ว่าเจ็บจริงหรือเปล่าเลย
진짜 아프신 거 맞죠?
맞아 요.
เจ็บจริงๆ 그러면은
งั้น อ๋องให้เปลี่ยนเกมได้
다 리 아 파 요, 지 금.
바 꿀 기회 드릴 게요. เจ็บจริง
No.
งั้นอ้อนเลยว่าขอเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่า
그 러면 은 팬분 들에게 한번 애교로 한번 바꿔도 돼요라고 물어봐 주 세요.
No, no, no 애교.
ไม่มี애교 ไม่มีอ้อน
애교 없어 요.
근데 팬분들 에 게
그 냥 할게.
เจ็บอี자기 답
อ้อนหน่อยอันนี้ดึงอ้อนนิดนึง
팬 분들 한테 물어 봐 주세요. 바꿔도 되는지.
바꿔도 괜찮아요? 괜찮아요? 고마워요. 고고가.
เปลี่ยนได้ไหมให้ไหมครับ
된다고
ให้โอเค
다시 돌려주세요.
우! 오케이.
And last one.
Last one.
마지 막입니다.
Yes. เกมอะไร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 
어떤 게임일까 요?
ตั้งขวดน้ำครับ
어.
자, 물병 세우 는 게임이에요.
โอเค
마지 막
ดังนั้น
오케 이.
은
3เกมของคุณคือ
이 세 게임.
ตักจีสควิดเกม
오케이.
ดอกบอลและอันสุดท้ายคือตั้งขวดน้ำ
자, 딱지, 공 트래핑, 그리고 물병 게임까지 이렇게 세 개의 게임.
โอเค โอเคตักจีคือ wait a moment รอแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวอ๋องจะให้
오케이.
ให้เวลา 99 วินาทีนะครับ เดี๋ยวทวนเกมกันก่อน
99초 를 드 릴 건 데
เกมแรกเนี่ยคือตักจีแบบนี้ Squid Game
첫 번째 는 딱 지 3개.
นะครับ ตักจีเนี่ยจะวางเปิดอยู่นะครับ 3 อันนะครับคุณอูซอกจะต้องเอาแผ่นตักจีเนี่ยตี
지금 보시는 것처 럼 갖고 계 신 딱지 를
ให้แผ่นเนี่ยพลิก 3 อันให้ได้
쳐가지고 넘겨주시면 되 고 3 개니 까
ทำทีละอันทีละอันไปจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณอูซอกแต่ว่าต้องใช้ให้ได้ภายใน
수수
99 วินาที
99초 안에 모든 게임 을 다 완료를 하셔야 돼요.
수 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 화이 팅!
ต่อไปนะครับ เดาะบอลครับ
자, 세 개
5 ครั้ง
So easy.
5 번.
5 ครั้ง จะหัวหรืออกก็ได้
Yeah.
네, 머 리 또는 가슴 상관없 습니 다.
โอเค นะครับ และสุดท้าย
그리 고
ตั้งขวดน้ำโยนลงไปแล้วก็ตั้งที่พื้นนะครับ
네, 세워둔 거 바닥에다 가
Okay.
ทั้งหมดนี้
네,
99 วินาที
99초 안에
พร้อมนะครับ
성공을 준비되셨나요?
수수.
โอเค พูดมาขนาดนี้
그러 면
สู้สู้
화이팅 하시고
99 วินาที
99초
พร้อมแล้ว
준 비
นับพร้อมกันครับ 3 2 1 เริ่ม
2 1 시 작!
เออ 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 โยนไปแล้ว 3 อัน ยังไม่ได้เลยครับยังไม่
세 개를 했 는데 하나도 뒤집어지지 않았어요.
เร็วคุณอูซอก
빨리 시간 이
ไหนคุณบอกมัน easy ไง
너무 easy하다고 하셨으니까
คุณอูซอกมัน very easy นะ
우석 씨 very easy인데 그쵸?
เร็วคุณ 99 วิเร็ว
지금 75초 남았습니다. 예.
เร็วคุณอูซอก
Yes.
สู้ครับคุณอูซอก
조금만 힘내주 세요.
สู้สู้คุณอูซอกสู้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 เอาอีกครับ เอาอีก
한 번 더. Yes. 괜찮으세 요?
ไหวไหม
괜찮으세요? 공 피
เหลือเวลา 40 วินาที
41 초 남았습니다.
1 2เอาใหม่ เอาใหม่เริ่ม
발은 안 돼요. 발은 안 돼요. 머리 또는 가슴.
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
다 시 처음부터
หัวหรืออกแค่นั้นหัวหรืออก
머리 또는 가 슴. 자,
เหลือ 25 วิสุดท้าย
25초 남 았어요.
25 วิ
25초. ก็คือมันโดนพื้นได้ไหมครับ แล้วก็
ไม่ได้เลยครับ 5 ทีครับ
안 돼요, 안 돼요, 안 돼 요. 5번 연속으로.
One go one two คุณ
어, 해주세요.
ไปไหนคุณ
공은 네, 빨리.
เร็วโอเค หมดเวลา
Time over 끝입니다.
คุณอูซอก
우석 씨
คุณดูเล่นเกมเหมือนตามใจตัวเองเหมือนกันเนาะ
너무 즐기셨어요, 그쵸, 게임을.
열심히 했는데요.
ผมก็ตั้งใจทำเต็มที่นะ
ตั้งใจทำเต็มที่ เหมือนคุณตั้งใจจะเล่นกับคนดูมากกว่านะครับ
저 아니 죠. 머리 트래핑은 99초가 아니고 9년을 줘도 못해요.
คือผมว่าดอกบอลน่ะไม่ใช่ 99 วิให้ 9 ปีผมว่าผมก็
ให้ 9 ปีก็ทำไม่ได้
9 년이나 줘도 못한다고요?
ดังนั้นทำไม่สำเร็จจ้า
네, 실패입니다.
99 วิผ่านไป
99 초
ทำไปได้แค่ 1 เกมเท่านั้นเองนะครับ
팟찌 게임만 성공하셨습니다.
โอเค One more time. Yeah. โอเค ให้เวลาอีก 9 ปี ก็ทำไม่ได้นะครับ
9년 시 간 네, 드려도 네.
โอเค เอา ล่ะ
Yes, yes.
เดี๋ยวเรามาถึงเวลาของบทลงโท
그러 면 벌칙 수행하셔야 죠.
ษ
그렇죠? 벌칙을 받을 시간에 네, 해주셔야 돼요, 벌칙을.
อันนี้คุณทำท่าคือคุณพร้อมหรือคุณยังไง
준비되신 거예요? 뭐예요?
뭘요?
방금 이렇게 하신 건 준비되셨다는 뜻인가요?
아니요. 프로듀스 X101에서 했던 건데.
아니 ผมท่าที่น่าจะคุ้นเคยจาก Produce X101.
ครับไหนทำอีกทีได้ไหม
다시 한 번 보여주세 요.
อีกทีได้ไหมหนึ่งสอง
옆 에서 팬분들도 있는 것 같아서.
อ๋อ ดูไม่หวาดกลัวกับบทลงโทษใดๆทั้งสิ้นครับ
우리 벌칙이 무섭지가 않으신가 봐요.
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
아직 다 착용해 주지 마시고
บทลงโทษของคุณเนี้ยคุณจะได้ทำ mission หนึ่งอย่างก็คือการเต้น แต่จะให้เต้นธรรมดามันก็ไม่สมกับความเป็นคุณคิมอูซอกนะครับ
미 션 이 챌 린 지 를 하 나를 하 셔야 되는데 그냥 하면은 재미없잖아요. 그래서
คุณคิมอูซอกจะต้องเลือกของ 3 อย่างมีอะไรบ้างเซตแรกเนี่ยเป็นเซต
쿠 폰을 선택하 셔야 되는 데
เจ้าหญิง
이거는 공주 세트예요. 이걸 하나 선택하시면 다 착용을 해주셔야 돼요. 세트라서.
No boxing นะ it's a princess.
이건 공주라서 복싱이 아니기 때 문에.
Yes. เซตเจ้าหญิง
아, 그거 본 줄 알았네. 아.
แต่คือเขาชอบใส่อันเนี้ยแต่คือ
เป็นเซตเจ้าหญิงนะครับ อันนี้เนี่ย
공 주 세트
เป็นกระต่ายน่ารักกุ๊กกิ๊ก
토끼 준비되어 있 고
อันนี้เป็นดอกไม้น่ารักสดใส
꽃이에요. 머리띠 준비되어 있 고
ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นแว่นแล้วก็มี
안경 준비 되어 있고
กิฟโบให้ติด
핀 도 준비 되어 있습니다.
แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้ให้ติดด้วยตามหน้าตามตา
그리 고 얼굴에 붙일 수 있 는 스티 커 준비되어 있습니 다.
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเขาใส่อยู่แล้ว
그리고 지 금 착용 하고 계 신 모자까지.
นะครับ อยากให้เลือกอันไหนดีครับ 3 อันอะไรดี
어떤 걸 선택해야 될까요, 팬분들?
เจ้าหญิงไหม
공 주 요?
Yeah.
เจ้าหญิงเนาะ
공 주?
เนาะ
그쵸?
คุณ
팬분들 이
자,
นีอาเขาเลือกเจ้าหญิงคุณโอเคไหม
우리 니아분 들이 공주를 선택했어요.
원하시는 걸 소리 질러 주세요. 아시겠죠?
โอเค เดี๋ยวผมจะพูดทีละอัน ส่งเสียงกรี๊ด
공주가 좋다 소리 질 러!
ใครชอบเจ้าหญิง
토끼가 좋다 소리 질러!
โอเค เจ้าหญิงนำนะเมื่อกี้นะ
공주가 좀 셌어요, 지금.
เจ้าหญิงดังกว่า
소리 질러!
ดอกไม้
오케이. 얘도 소리 질러!
และหมวกค่ะ
얘도 소리 질러!
แว่น
โอเค
Oh my god.
สรุปแล้วนะคะ เขาให้คุณใส่หู
지금 보니 까
เจ้าหญิงครับ
지금 공주와 토끼와 이 꽃 머리띠가 가장 함성 소리가 컸거든요.
ได้ไหมใส่ได้ไหมเอ่ย
가능하 실까요?
Yes, yeah,
네, 맞아 요.
yeah. I will help you นะ
뒤에 도와드릴게요, 이렇게.
Okay, cute.
네, 아주 귀여워요.
슈퍼맨.
No, no Superman here.
슈퍼맨 아니에요, 슈퍼맨 아니에요.
You ใส่ถุงมือด้วยครับ
이게 세트여 가지 고 다 착 용해 주 세요.
I'm a king.
ใส่ถุงมือด้วย
네, 장갑도 착용해 주시고.
Oh my god, glove. Yes.
เดี๋ยวช่วยดีกว่า ขออนุญาตช่วยนะครับทุกคน
네, 장갑도 착용해 주시고 이것도 아까 함성 소리가 큰 것 중에 이게 있었거든요.
ใส่กระต่ายก่อนนะโอเคใส่หน่อยใส่หน่อยโอเค Cute. Yeah. Wait a moment.
완성을 하려면
ขออนุญาตใส่มงกุฎนะครับ
왕관을 또 씌워드려야 돼가지고.
ปรบมือ
박수 부탁드립니 다.
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเจ้าหญิงกระต่ายน้อยและดอกทานตะวัน
토끼와 해바라기 꽃 공주님이십니다.
คุณจะต้องเต้นนะครับ
Yeah.
챌린지를 또 추셔야 되는데
เต้นในเพลงคาวาอิคูเตโกเม
かわいくてごめん。
귀 미체
พอคุ้น
를 하셔야 되거든 요.
ไหมคุ้นไหม
해본 적 있으시죠, 귀미체?
아, 뭐 인터넷으로 봤습니다.
เคยเห็นอยู่ค่ะ challenge นี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหน่อยละกันว่าเขาต้องเต้นแบบไหนอ่ะตัวอย่างมาจ้า
잘 모 르시는 것 같아 서 한 번 보 여드릴게요. 어떻게 추시 는 건 지.
오 케이 오 케이, let's go.
มา
누가 보여주는 거야?
ตัวอย่างมาเลย
ใครจะโชว์อะคะทีมงาน
เขาต้องโชว์สิ
네?
기억 나시는 게 혹시 있으실 까요?
You will show.
네. 춤
อยู่เต้นได้ไหมเพลงนี้
바로 노래 틀어드리면 추실 수 있으세요?
네.
เพลงมาก็คือเต้นได้เลย
อ๋อ อย่างนั้นตัวอย่างมาพร้อมกับเพลงไปเลย แล้วก็เต้นไปด้วยกันเลยดีไหมครับ
그러면 바로 아예 연습 없이 바로 가는 걸까요? ไม่ต้องซ้อม
โอเค ไม่ต้องซ้อมเอาเลย ถ้าเกิดพร้อมแล้วเพล
준비되 셨으면
งมา
노 래 큐!
เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ
잘 못 보신 팬분 들이 많으시네요.
คุณนีอาเขาขออีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
니아가 한 번만 더 추 셔야 될 것 같 다고
거 짓 말 쟁 이 들.
ทุกคนโกหกแน่เลยอ่ะ
เอาอีกไหมครับ
오케이.
อีก
한 번 더 해 볼게요.
ขอเสียงดังๆหน่อยเต้นอีกรอบนึง
오케이, 오케이. Let's go.
มา ปรบมือ ถึงจะเป็น challenge ลงโทษนะครับ แต่ว่าทำไปได้น่ารักมากๆ น่ารักไหม
너무너무 귀여운 변신이었 습 니다.
คาวาย